สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 17 เมษายน 2566 นะครับ เรามาชมกันว่าใต้รังปลวกนั้นมีอะไรนะครับ ชมกันนะครับ เราก็จะเจอแร่ อยู่ใต้ชั้นปลวกนะครับ นี่คือบริเวณหลุมนะครับ บริเวณหลุมที่เราได้ขุดนะครับ เป็นชั้นนะครับ ก็จะมีสายแร่ เกาะอยู่ด้านล่างของชั้นปลวกนะครับ เป็นสายแร่ที่เกาะอยู่ ตามชั้นนะครับ แต่ละชั้นต่างๆนะครับ แล้วเราลองมา นี่เป็นบริเวณรังปลวกเรามาล้างให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ นี่คือจากที่เราล้างแล้วนะครับ เป็นชั้นนะครับ เป็นชั้นของ รังปลวกนะครับ แต่ละเม็ดนะครับ นี่คือบริเวณชั้นของรังปลวกนะครับ เราจะได้ชมกันนะครับ นี่ด้านล่างของรังปลวกนะครับ ก็จะเป็นชั้นนะครับ ที่เราได้ขุดลงไปนะครับ เป็นลักษณะนี้ อันนี้คือ ด้านบนก็เลยโดน ทำลายไปแล้วว่าหลายปี นะครับ ก็จะเป็นชั้น ก็จะมีแร่ปลวก นะครับ มีแร่หลายๆชนิด อันนี้คือสายแร่เขารุ่มคลึง คือเราได้พบใต้รังปลวกนี่แหละ คือว่าอยู่ใต้รังปลวกนะครับ ใต้รังปลวกก็มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับ อาจจะสั่นไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวให้ดู ชั้นของรังครับนะครับ ชั้นของรังปลวกนะครับ จะเป็นออกลักษณะแบบนี้นะครับ พื้นล่างก็จะมีดินลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือชั้นของรังปลวกนะครับ นะครับ ก็จะติดอยู่ตามชั้น ติดอยู่ตามชั้นนะครับ เป็นชั้นๆไป นะครับ ชั้นไปอันนี้ก็คือด้านบนละคือ จริงๆก็เป็นรังใหญ่พอ โดนทำลายไปแล้วอะไรเงี้ย นะฮะก็เหลือรังเล็กแต่ว่า ด้านล่างนั้น นั้นมีแร่นะครับ นี่เม็ดหนึ่งนะครับเราหยิบมาให้ดูนะครับเม็ดนี้ เราเอามาชมกันดูนะครับ ว่าจะออกลักษณะแบบไหนนะครับ ก็ไม่ชัดนะครับเดี๋ยว นี้แล้วกันนะครับ อ๋อจะออกแบบนี้นะครับ มีประกายนะครับมีประกาย ลักษณะเดียวกันหมดนะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับ ก็เป็นสายแร่ เขาอื่นๆเหมือนกันแต่ว่า อยู่ ใต้รังปลวกขอโทษนะครับ อยู่ใต้รังปลวกนะชั้นของปลวกนะครับ นี่คือชั้นของปลวกนะครับ ด้านล่างเป็นรูนะครับ เรายังไม่ได้ขุดนะครับ นี่คือให้ชมเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ จะเกิดก็คือตามชั้นต่างๆ ของรังปลวกแต่ละชั้นละชั้นละชั้นนะครับ ก็จะมีกระจายออกไปนะครับ ก็จะมีกระจายออกไปนะครับ เราได้พบเห็นอยู่อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นสายแร่ที่อยู่ใต้รังปลวกนะครับ ก็คือ <coughs> คดปลวกล่ะ ก็มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วล่ะแต่ว่าสีสันของใต้ คดปลวกนี้ อาจจะเป็น แร่ สายแร่เขามะคึม นะครับสายแร่เขามะคึมนะครับ 17 เมษายน 2566 เราจะได้รู้ว่า จริงไหมว่าเราได้พบเจอใต้รังปลวกนะครับ ว่าเราพบเจอใต้รังปลวกนะครับ จะเป็นชั้นนะครับ เป็นชั้นลงไปนะครับ ก็เหมือนรังปลวกที่ทุกคนเคยเห็นนะฮะ เคยเห็นนะครับ เป็นชั้นของรังลงไปแล้วก็ไปอยู่ ด้านล่างนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ นะครับ นี่คือใต้รังปลวกนะครับ นะครับ ให้ชมกันว่ามัน มีอยู่จริงใต้รังปลวกเนี่ย เราได้พบเจอแร่เงี้ย นะใต้รังปลวก นะครับ เกาะอยู่ตามผนังนี่ฮะ นะครับ นะครับ ก็ จะได้ให้ดูของแปลกๆถ้ายังติดตามผมอยู่บ่อยๆนะครับ ติดตามผมอยู่บ่อยๆก็จะได้ชม สิ่งแปลกๆแล้วก็โอเคว่าคดปลวกมีจริงไหมก็นี่ไงดูชั้นของปลวกนี่คือรังเขา เนี่ยคือรัง ที่มันเหลือแต่ด้านล่างไปแล้ว เราก็ขุดลงไป นะครับขุดลงไปเจอโพรง นะเป็นชั้นของปลวกนะครับ ก็เจอโพรงแล้วก็เจอ สายแร่ พวกนี้นะครับ ก็เจอสายแร่พวกนี้ ก็คือสายแร่เขามะคลึม นะครับ นะครับคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับฝากติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ